พระสมเด็จพิมพ์ไกเซอร์พระครูสุพจน์วัดสุทัศน์รุ่นอินโดจีน เนื้อผงสมเด็จวัดระฆังสร้างปี สองพันสี่ร้อยแปดสิบสี่ หลวงพ่อสุพจน์วัดสุทัศน์ท่านเป็นพระลูกวัดของวัดสุทัศน์ในยุคพระสังฆราชแพรและพระครูละมูล อีกทั้งท่านยังสนิทสนมกันมากกับหลวงปู่นาควัดระฆัง สันนิษฐานว่าหลวงพ่อสุพจน์เองคงมีวิชาไม่น้อย เพราะได้อยู่ที่วัดสุทัศน์ได้ร่วมพิธีการสร้างพระกริ่งต่างๆมากมาย พระของท่านน่าจะได้เข้าร่วมในพิธีปลุกเสกพระกริ่งรุ่นต่างๆของทางสายวัดสุทัศน์ด้วย พระสมเด็จชุดนี้จัดสร้างโดยหลวงพ่อสุพจน์ หรือที่วงการพระเครื่องรู้จัก คือพระครูพุทธมนต์วราจารย์ หรือสมณศักดิ์สุดท้ายก่อนที่จะละสังขาร คือพระมงคลเทพโมลี ท่านเป็นพระแบบว่าเก่งเงียบ ท่านมีวิชาลบผงสร้างผงจากตำราโบราณของวัดสุทัศน์ เป็นสหายธรรมกับหลวงปู่นาคและหลวงปู่หินวัดระฆัง จึงได้รับมอบผงสมเด็จวัดระฆังที่แตกหักเป็นจำนวนมาก ท่านเก็บสะสมพระแตกหักต่างๆที่คนเอามาทิ้งไว้ที่วัด นำมาบดละเอียดเป็นมวลสาร ในการสร้างพระขึ้นมาสืบต่อศาสนา โดยแจกให้กับลูกศิษย์ลูกหาของท่าน หลวงพ่อสุพจน์ท่านเป็นพระเกจิที่สันโดษมากทำให้คนรู้จักกันน้อย ท่านเป็นหนึ่งในเกจิที่ร่วมปลุกเสกพระยี่สิบห้าพุทธศตวรรษ และงานพุทธาภิเษกใหญ่ๆ เช่นพิธีวัดปราสาทปี สองพันห้าร้อยหก พิธีปลุกเสกพระประจำจังหวัดชลบุรี สมเด็จรุ่นนี้สร้างที่วัดสุทัศน์เมื่อปี สองพันสี่ร้อยแปดสิบสี่ พิธีอินโดจีน ท่านได้แกะพิมพ์ขึ้นมาใหม่ เช่นพระสมเด็จพิมพ์วัดระฆัง พระสมเด็จพิมพ์วัดบางขุนพรหม พระสมเด็จพิมพ์วัดเกศชัยโย วัดเงินคลองเตย วัดพลับ วัดสามปลื้ม วัดโพ ขุนแผนบ้านกลาง หลวงพ่อโตบางกระทิง พระลีลาเปิดโลกและพิมพ์ต่างๆอีกมาก ด้านหลังมีทั้งปั๊มยันพุทธซ้อนและยันตรีที่หลังเรียบก็มี พร้อมได้กราบเรียนสมเด็จพระสังฆราชแพรเพื่อขออนุญาตนำพระเข้าปลุกเสกในพิธีนั้น พร้อมๆกับวัตถุมงคลต่างๆ หลังจากนั้นจึงได้มอบให้แก่ลูกศิษย์ตลอดจนทหารตำรวจและข้าราชการต่างๆ ที่ต้องไปราชการสงครามในสมัยนั้นเพื่อเป็นสิริมงคล ปรากฏว่าประสบการณ์ดีเยี่ยม เมื่อปี สองพันห้าร้อยหก ยังนำมาเข้าพิธีที่วัดปราสาท ประกอบพิธีพุทธาภิเษกสามวันสามคืน เมื่อวันที่ สิบสาม สิบสี่ สิบห้า พฤศจิกายน ปี สองพันห้าร้อยหก และในวันที่ สิบหก พฤศจิกายน ปี สองพันห้าร้อยหก เวลา ห้าโมงเย็น อาราธนาพระคณาจารย์ที่เรืองเวทด้านคาถาอาคม หนึ่งร้อยแปด รูปร่วมมหาพุทธาภิเษก เช่นพระอาจารย์ทิมวัดช้างให้ หลวงพ่อน้อยวัดธรรมศาลา หลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ชิมพลี หลวงพ่อเงินวัดดอนยายหอม หลวงพ่อกวยวัดโคสิตาราม หลวงพ่อมุ้ยวัดดอนไร่ หลวงพ่อจงวัดหน้าต่างนอก หลวงพ่อเต๋คงทองวัดสามงาม หลวงพ่อโบ้ยวัดมะนาว หลวงปู่ใจวัดเสด็จ พ่อท่านคล้ายวัดสวนขัน หลวงปู่ทิมวัดระหารไร่ หลวงพ่อแดงวัดเขาบันไดอิฐเป็นต้น